เฮ้
วู้ ตัวใหญ่เหมือนกัน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกิ่งพาทุกคนนะคะมาสวนสัตว์ฟรีกันค่ะ ไม่ต้องเสียเงินเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะอยู่ในกรุงเทพด้วยค่ะ นี่ค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเป็นมินิซูนะคะ สวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉานค่ะ เข้าชมฟรีนะคะ แล้วก็ปิดทุกวันจันทร์ค่ะ นี่เข้ามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะไปกันเลย นี่เข้ามานะคะก็จะมีน้องปลานะคะ ตัวเบอเริ่มเลยรออยู่นะคะ แล้วก็มีน้องเป็ดต่างๆด้วย นะคะ แล้วก็นี่ค่ะเขาก็จะบอกนะคะว่ามีอะไรบ้าง ในนี้ก็จะมีปลาออสการ์นะคะ ปลาบึก แล้วก็ปลาสวายเผือก น้องๆก็จะอยู่ตรงนี้กันนะคะ นี่ ใช่นะคะ ทางขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะมี โซนนะคะ ให้เราเดินลงไปข้างล่างนะคะ โอ้ทุกคนไม่น่าเชื่อเลยนะว่า มาที่นี่เนี่ยความรู้สึกจะแบบ อุ๊ย มีสวนสัตว์อยู่ที่นี่ด้วยเหรอ นี่ค่ะ ในนี้คืออะไรเอ่ย ในนี้นะคะก็จะมีลิงลมกับนางอายอยู่ในนี้นะคะ แต่ตอนนี้กลางวันน้องน่าจะนอนกันอยู่เนาะ สรุปเราเจอน้องลิงลมแล้วค่ะทุกคน น้องอยู่ตรงกรงนี้ค่ะ อยู่ข้างๆ อันเล็กที่เราถ่ายเมื่อกี้เลยนะคะ นี่ค่ะเอ๋ ว่าไงคะ นี่อยู่นี่ ค่ะ เขาก็จะอยู่กันแบบนี้นะคะ อืม บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่คือบ้านของเขานะคะ พอมองทางซ้ายมือค่ะ ก็จะมีน้องนกแก้ว ว่าไงจ๊ะ มีคนแอบมองเราดูสิ ฮาย <laughs> อันนี้เราก็อยู่ข้างหน้านะคะ ยังไม่ทันได้เข้าไปข้างในลึกๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ถัดจากน้องลิงลมตรงนี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ น้องนกแก้วมาคอนะคะ อยู่อย่างนี้เลย พวกเขาอยู่แบบว่ามีความสุขมากเลยนะคะ เหมือนอยู่กับธรรมชาติ เดี๋ยวให้ดูกันค่ะ แล้วก็พอมองข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นน้ำแบบนี้ อ๋อ เหมือนอยู่ในป่าเลยเนาะ พอถัดจากน้องนกแก้วนะคะ ทางซ้ายมือจะมีตู้กระจกค่ะ ก็จะเป็นน้องนกนะคะ ค่ะ น้องนกอยู่ตรงนี้เองนะคะ ก็จะมีป้ายบอกนะคะว่าน้องจะเป็นน้อง Rainbow Lories นะคะ นก Black Cop Black โทษค่ะ Black Cap Lories นะคะ แล้วก็น้องนกแก้ว Ringneck สีเหลืองนะคะ อ๋อ อยู่ตรงนี้ไง เห็นไหมคะทุกคน นี่นี่นี่ว้าย น้องบิน น้องบิน สงสัยจะตกใจนะคะ อืม น้องก็อยู่ในตู้กระจกกันนะคะ ว้าว ที่นี่นะคะแบบ เฮ้ย น้องเขาก็คงอยู่กันแบบสุขสบายดีนะ ดูสิ พี่เลี้ยงสะอาดสะอ้านนะคะ ค่ะ น้องนกแก้วนะคะ ก็จะได้ใกล้ชิดกันขนาดนี้เลยนะคะ เพราะว่า นี่ค่ะ น้องอยู่ใกล้มากเลยนะคะ แต่เขาก็จะมีป้ายนะคะว่า ให้ระวังนกจิกนะคะ <laughs> คือเขาก็จะมีป้ายบอกว่า อ่า เป็นนกแก้ว African Grey นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ดูสิ อา อันนี้ก็จับได้ทุกตัวเลยเหรอคะ อืม ตั้งแต่กิ๊กเข้ามานะคะ ก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ที่เนี่ยเลี้ยงสัตว์ค่อนข้างโอเค เพราะว่าเดินมานะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะคะ ไม่ได้รู้สึกแบบว่า เฮ้ย เป็นสวนสัตว์แล้วกลิ่นอะไร อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเลยนะคะ แล้วก็การจัดวางนะคะ รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ทุกพื้นที่เขาจะมีแบบน้องสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ น่ารักมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ นี่ก็จะมีน้องแมวนะคะ แล้วก็เขียนว่า ฮ่าเป็นแคทวอล์กตรงนี้ <laughs> น่ารักมากนี่ มีน้องแมวหลับไหลอยู่ อ๋อ แล้วก็ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นในตู้เนี่ย ตู้กระจกก็จะเป็นน้องนกแก้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน มีกระทั่งปลากัดนะคะ อ๋อ มีปลากัดตรงนี้เข้าฟรีนะคะ แต่ว่าก็จะมีเชิญร่วมบริจาคค่าอาหารสัตว์ตรงนี้นะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาก็ใส่ตู้ได้เนาะ จะได้มีสวนสัตว์น่ารักน่ารักให้เราได้มาพักผ่อนหย่อนใจกันต่อไปเนาะ ไปค่ะ คราวนี้จะเข้าไปโซนข้างในกันแล้วนะคะ ไปเลยโอ้นี่ค่ะทุกคน คือเข้ามานะคะ ก็จะรู้สึกเหมือนแบบ เฮ้ย เป็นถ้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็มีน้องๆสัตว์ต่างๆนะคะ อยู่รายล้อมแบบนี้เลยค่ะ เฮ้ย รู้สึกแบบชอบมากอะ รู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ย ถ้ากิ๊กนะคะ เลี้ยงสัตว์เยอะๆ หรือว่าเลี้ยงน้องงูเยอะๆเนี่ย ก็อยากทำบ้านนะคะ ให้เป็นแบบนี้ ไปกันดีกว่าค่ะ โซนตรงนี้ อื้อ มีตุ๊กแกเขียวด้วยเหรอ เจอไหมทุกคน น้องตุ๊กแก อ้าว นี่ค่ะน้องตุ๊กแก อืมจะไม่ได้อยู่กับน้องตุ๊กแกนานนะคะ <laughs> พอดีวันนี้นะคะ พยายามจะลองใช้ไอ้ตัว ขาตั้งกล้องกันนี้นะคะ แต่ว่า <laughs> น่าจะขาดหมดนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวถือถ่ายนะคะ ถ้าสมมติต้องสั่นหรืออะไรใดๆนะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ โอเค มาต่อ ทุกคนเจอน้องงูหลามแล้วนะคะ ก็จะเป็นน้องงูหลามทอง อุ้ยตัวขนาดกำลังน่ารักเลยนะคะ อันนี้คือฝ่ามือกิ๊กนะคะ เราก็จะนอนอยู่ตรงนี้เนาะ แบบนี้ อืม น่ารัก นี่ค่ะ มีน้องงูเหลือมอยู่ข้างๆกันนะคะ มีกรงข้างๆกันค่ะ ตู้ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ น้องจิ้งจกน้ำ โอ้โอ้เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่นี่นี่เป็นอย่างนี้เลย ข้างๆกันนะคะ ก็จะมีน้องกบอาร์เจนตินา ตอนแรกก็หาไม่เจอนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ไหน นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ โอ้ตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะเห็นฉันไหมเห็นฉันไหมเห็นฉันไหม น้องไม่สนใจเลยนะคะ แล้วก็มาข้างๆกันนะคะ ก็จะมีน้องปลาป้อมปลาดัว เฮ้ เฮ้ น้องไม่สนใจจะเล่นด้วยเลยนะคะ <laughs> ค่ะ ไปดูโซนอื่นกันค่ะ
ถัดมาทางซ้ายมือนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ มีตู้นกตรงนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่าเป็นนกอะไร อ่า นี่ก็คือเป็นนกหงส์หยกนะคะ นี่ข้างๆกันค่ะ มีน้อง white belly cheek นะคะเอ้ยน่าก็คือเหมือนน้องนกแก้วเลยเนาะ จะไม่เอามือเข้าไปแหย่นะคะ แต่ว่าจะทักทายน้องแบบใกล้ๆ ฮัลโหล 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 อยากคุยกันไหมอยากคุยกันไหม
เข้ามาตรงนี้ที่เราชอบนะคะ ที่จะมีน้องงูตรงนี้นะคะ ก็จะมีด้านในอีกนะคะ นี่ค่ะ เป็นป้ายเชิญชมด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันค่ะ ค่ะ เข้าไปดูข้างในกันอีกค่ะ ไปค่ะ เข้ามานะคะ ก็จะมีน้อง เป็นมาโมเสสนะคะ เห็นไหมเอ่ย น้องลิงมาโมเสส อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปค่ะ เชิญชมด้านใน นี่คือห้องน้ำค่ะ <laughs> โอ้ ตรงนี้นะคะ ถือว่ามันลึกลับซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ เพราะว่ามีตรงนี้ต่อเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็มีทางลึกลับซับซ้อนให้เดินเข้าไปอีก มาตรงนี้นะคะ พอวนมาก็คือแบบ อุ๊ย เหมือนจะมีบันได อะไรขึ้นไปข้างบนได้อีกนะคะ แต่ก็คงขึ้นไม่ได้แหละ เพราะมีต้นไม้อยู่เนาะ ตึง ในเมื่อป้ายนะคะ บอกว่าให้เข้าไปชมด้านในนะคะ แล้วก็จะเข้าไปกันค่ะ ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจออะไรนะคะเนี่ย เข้าไปดูกันค่ะ กล้าๆกลัวๆนะคะ อุ๊ย อุ๊ย โอ้ ตรงนี้นะคะก็มีบอกว่าจะเป็นไก่ฟ้าสีทองนกชาปีไหน แล้วก็ นกเขียวครามนะคะ คือแบบ เฮ้ย เจอน้องอย่างเงี้ย คือใกล้มาก ใกล้มาก แต่ว่ายังไม่กล้าไปรบกวนเขานะคะ เฮ้ย ความรู้สึกคือแบบ insider มากอะ คือนั่งอยู่อย่างเงี้ย คือน้องเขามาอยู่ตรงนี้เลยอะ เนี่ยค่ะ ดูสิ เนี่ย คือน้องก็มานั่งกินข้าวอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ตื่นเต้นมาก ไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ จะค่อยๆเดินแบบเงียบๆนะคะ ตื่นเต้นจริงๆค่ะ นี่ค่ะ น้องก็เป็นนกกระเรียนหงอนผู้นะคะ เออ น้องจะไม่มาทำอะไรเราใช่ไหม โอ้ ทุกคนอันนี้มาพี่เขาจะให้อุ้มน้องงูด้วยนะคะ โอ้ นี่ค่ะจะอุ้มน้องงูแล้วนะคะ อุ๊ย อุ้ย ดูสิ
อุ้ม
นี่ค่ะ นี่ต้องอุ้มดีๆนิดนึงนะคะ น้องค่อนข้างจะตัวใหญ่ โอเค เดี๋ยวพี่รบกวนกดกล้องหน่อยนี้ค่ะ นี่ มาที่นี่นะคะ ก็จะได้อุ้มน้องงูแบบนี้ด้วย โอ้ยใกล้ชิดมากเลยนะคะ ดูสิ นี่ นิ่มๆนะคะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ ไม่กัดด้วย นานๆทีน่าจะได้อุ้มน้องงูตัวใหญ่ขนาดนี้ อ่า มาแล้ว มาแล้ว นี่ นี่ค่ะ
ครับ
มาที่นี่นะคะ ก็จะได้เล่นกับน้อง ไปไหนล่ะคะ นี่ค่ะ ทักทายหน่อยสิ ทักทายหน่อยสิ นี่ค่ะ พี่เขาก็ใจดีนะคะ ก็จะเอาน้องงูออกมาให้อุ้มนะคะ ก็ถ้าใครอยากอุ้มนะคะ ก็บอกพี่เขาได้เลย เอ้ย ว้าย ขออุ้มนิดนึง นี่ค่ะ ไปดูอื่นกันต่อค่ะ
โอ้โหรัดแน่น
<laughs> สงสัยจะคิดว่าเป็นหมูนะคะ
หางไปไหนเนี่ย เออหางไปไหน
<laughs> สงสัยอยากกลับบ้านด้วยแน่เลย ค่ะ น้องก็เข้าบ้านแล้วนะ บ๊ายบาย <laughs> ตัวล่างนี่พี่เขาบอกว่าเป็น งูหลามป่านะคะ ก็ค่อนข้างดุตัวนี้ก็จับไม่ได้นะ จับไม่ได้
ไทยครับ นี่ครับเป็นอันนี้
อ๋อมีตรงนี้
นะครับนี่ก็จะเป็นจระเข้ขาวไทยอยู่ตรงนี้สองตัวเฮ้
วู้ ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับก็ของไทยและบ้านเรา หายากแล้วครับมันเป็นจระเข้เผือก
อ่า อู้ ไม่คิดว่าน้องจะตัวใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
ใช่ครับอันนู้นก็จะเป็นกระจงเต็มที่ปากเขาก็อยู่แค่ปลายขอบนี้เท่านั้นยืนก็จะยืนเอาหางค้ำน้ำมาแล้วก็ยืน
มาห้ามแหย่น้องนะ อ๋อ เพราะว่าน้ำนี่ก็ลึกเหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่ลึกครับ
ไม่ลึก
น้ำแค่แค่เข่าเองครับ
อ๋อ บ๊ายบายนะ
กระจงแคระตัวเล็กๆไม่ใหญ่ใช่ครับ
อ๋อ น้องกระจง
และข้างล่างก็จะเป็นนกแว่นครับ มันจะเป็นนกแว่น
อ๋อ ข้างๆกันเป็นนกแว่น
ใช่ครับคล้ายๆเหมือน
อยู่ด้วยกันได้เหรอคะ <chuckles>
ใช่ครับ สัตว์ป่ามันอยู่ด้วยกันได้อยู่แล้วพี่ ก็จะเหมือนอ่านกยุง
อืม
ลำแพนเหมือนนกยุงเหมือนกัน
อ๋อ
คล้ายๆกัน แต่เขาจะเรียกกันนกแว่นเพราะปีกเขาจะเป็นดวงกลมๆสีกลมๆใช่ครับด้านล่างก็จะเป็นพวกไก่ฟ้า
ค่ะ อ๋อ เป็นเหมือนนกยูงเนาะ
ไก่ฟ้าอินเดีย
อ๋อ แล้วก็จะเป็นกรงข้างๆกัน
ลงไปดูได้ถ่ายได้ข้างล่างพี่ข้างล่าง
อ๋อ
ก็จะออกแนว ฟาโรห์อียิปต์ ถ้าพี่สังเกตครับคอเขาก็จะลำแพนกลางเป็นฟาโรห์ได้
อ๋อ ถ้าสีสวยๆก็จะเป็นตัวผู้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็จะมีเหลืองแดง เหลืองล้วน เหลืองทอง
อืม
ใช่ครับ ตัวที่ไม่มีสีก็จะเป็นตัวเมีย
ไม่มีสีก็จะเป็นตัวเมียเนาะ อันนี้ก็คือไก่ฟ้าสีทอง อา ค่ะ หลากหลายมาก
อันนั้นจะเป็น ไก่แจ้ญี่ปุ่น
นี่ เป็นไก่แจ้ญี่ปุ่นด้วยนะคะ
อันนี้จะเป็นนกกระ
คนคะ ใกล้กับน้องเบอร์นี้เลยนะคะ <chuckles> เขาไม่จิกใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่
นกกระเรียนหงอนผู้นะคะ เนี่ยค่ะ นิ่งมาก ดูสิ ใกล้มากเลยค่ะ ตกใจนะคะ นกอีกัวน่าแดง ใหญ่มาก นี่กี่ขวบแล้วคะพี่
ใช่ครับ อ่า อันนี้สี่ถึงห้าขวบแล้วครับ ก็จะมีตัวเล็กอีกตัวอยู่ข้างหน้าเลยครับ
อืม
จะมีตัวเมียอยู่ข้างหน้าครับใช่ครับ
อ๋อ สีแดงเหมือนกันใช่ไหม
แต่ตัว อันนี้ครับ อันนี้จะเป็นตัวผู้ ใช่ครับ ตัวเมียก็จะอยู่ข้างบน ตัวผู้ครับหางเขาจะใช่ครับ อันนี้ก็มีโปรเจกต์ที่จะเอาเขาก็ไข่แล้วพี่
อ๋อ
แต่ก่อนที่จะ
อ๋อ ก็ต้องแยกลูกเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับแยกลูกออกมาก่อน เพราะพวกนี้เอาไข่ปุ๊บเขาจะหวงไข่ทันที
แปลว่าเพาะพันธุ์ไม่ยาก แต่ว่าต้องต้องแยก
ไม่ยากครับ ใช่ครับ แค่มีกอไผ่หรือไอ้ฟางมาให้เขาเขาก็จะไข่ทันที
อ๋อ มีผู้เชี่ยวชาญนะคะ <laughs> แอบมีน้องเต่าอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นเต่าเหลือง ก็มีอยู่เก้าตัว
ฮัลโหล โอ้ใหญ่อยู่นะคะ
ใช่ครับ ก็จะดูไม่ยากครับตัวผู้ตัว
อันนี้พี่เขาจะสอนดูตัวผู้ตัวเมียนะ
อันนี้ตัวเมียครับ ตัวเมียกับอ่าท้องเขาจะเรียบแบนๆนะครับ
อ๋อ จะเรียบเรียบ
ถ้า ใช่ครับถ้าเป็นตัวผู้
เสียวเสียว <chuckles> อืม
อันนี้ตัวผู้ครับ ตัวผู้ก็ใช่ครับ
ตัวผู้
นี่จะเป็นตัวผู้
มันโค้งตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพื่อ
อ๋อ ตรงนี้ยุบ
กรณีเนี่ยครับ ใช่ครับ เพื่อเวลาเขาเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่พี่ มันจะเป็นกระดองยุบเนี่ย
มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ เพื่อไว้ล็อก
โอเคเข้าตัวเมียพอดี
ล็อกก้นตัวเมีย เดี๋ยวย้ายเนี่ยครับ เข้าวันนี้เลย
เอ้ยอันนี้ อันนี้ตัวปลอมใช่ไหมคะ
ของปลอมพี่
<laughs> ตกใจค่ะ
ไม่ใช่
มี มีซูคาต้าด้วย เขาก็จะเดินต้วมเตี้ยมมากเลยนะคะ กว่าจะก้าวแต่ละก้าวนะคะ
พ่อแม่เขาจะอยู่นู่นนะครับ บางไทรอยุธยา
อ๋อ ค่ะ นี่คือเอาจากบางไทรมาเหรอคะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้คือที่จริงแล้วลูกเขาก็อยู่ที่เนี่ยแหละครับ พอพ่อแม่เราส่งไปบางไทรให้เขาไข่แล้วก็เอาลูกมา ที่นี่จะเป็นอ่าขนาดเล็ก
อ๋อ
mini zoo ครับ เลี้ยงขนาดเล็ก เราไม่เลี้ยงใหญ่เพราะมันที่มันน้อยให้มันแคบ
อืม นี่ค่ะบรรยากาศดีมากๆนะคะ เหมือนอยู่ในป่าเลย ข้างบนอันนั้นคือ
เป็นนกชาปีไหน
นกชาปีไหนนะคะ อยู่ตรงนั้นเนาะ ก็จะมีน้องบางตัวที่เชื่องๆเนอะน้องไก่อย่างเงี้ย ก็จะออกมาเดินเล่นข้างนอก ดีจังเลยเป็นนกป่า อันนี้ก็คือไซส์จริงเลย
ใช่ครับ อันนี้คือของจริงด้วยครับ
อ๋อของจริงด้วย
ใช่พี่ก็คือของจริงด้วย แค่เราเลซิ่นดูของของเก่าออกแค่นั้นเองครับ
อ๋อค่ะ
แข็งครับเปลือกแข็งมาก
ไข่จระเข้ก็จะเล็กกว่า โอ้ อันนี้จระเข้ไหนคะ
เคแมนครับ อันนี้จะเป็นไข่ใช่ครับที่ที่พี่ไปดูเมื่อกี้เป็นจระเข้เคแมนแคระ
อ๋อของเคแมน
อันนี้เล็กที่สุดในโลกครับ
อืม
นี่คือคือไข่ครับ
ไข่จระเข้แคะก็แคะจริงๆนะคะเหมือนใหญ่กว่าไข่เป็ดนิดนึง
ใช่ครับ
เนี่ย นี่ในนี้ก็ เคยมีน้องจระเข้อยู่นะคะ
ก็จะมีเนี่ยครับไก่เขาก็จะมี
เนี่ยค่ะ
เนี่ยครับไข่เขา
อ๋อนี่นกคุ้มนะคะโอ้ยตรงนี้ก็มีไข่เขาด้วยเนี่ยค่ะ อ๋อเดี๋ยวต้องเก็บออกไปฟักเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันหนึ่งเขาไข่เป็นสิบสามสิบใบอะพี่
ไข่ตลอดเลยเหรอคะ
ใช่ครับเขาไข่ ชั่วโมงไข่ทีชั่วโมงไข่ทีเลยพี่
โอ้ไข่เยอะมาก
ใช่ครับ
อืม ยังอุ่นๆเลยให้พี่เขาไปฟักต่อดีกว่านะคะขอบคุณค่ะ แล้วก็มีนกพิราบบูดาเปสต์นะคะ
ถ้าพี่สังเกตดูถ้าดูในเรื่องการ์ตูนนีโม่
สีสวยมาก อืม
ใช่ครับนี่ตัวแสดงของเขา
อ๋อ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือตัวการ์ตูนในนีโม่เป็นใช่ครับ
ตัวการ์ตูนในนีโม่
เป็น ถ่ายได้ที่เปิดเปิดถ่ายได้
พี่เขาเปิดกรงให้ดูด้วย
ตาก็จะโตๆครับ
อุ้ย อุ้ยน่ารักมากเลยค่ะดูตาสิกลมๆ <laughs> เหมือนใส่แว่นเลยนะคะ อ๋อโอเค น่ารักจังอ่า มาดูน้องจระเข้ที่ขนาดเล็กที่สุดในโลกกันนะคะ
นี่ครับ
ไหนเนี่ย
ครับ
อ๋อตรงนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ
จิ๋วๆเลย
ใช่ครับก็จะเป็นนี่ก็จะเป็นตัว
เนี่ยค่ะ
ตัวดำๆนะครับสามตัว
อ๋อตัวเล็กอย่างนี้เลยค่ะ หัวนี่เท่ากับแบบ เท่าเท่าฝ่ามือได้เองนะ เล็กมาก
ยาวเต็มที่ได้เมตรร้อยห้าสิบครับเมตรห้าสิบ
อ่านี่ไงนี่ไงตัวเขาอ๋ออยู่ตรงนี้ โอ้ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน กรี๊ด โอ้นี่นี่เราซูมนะแต่ว่าถ้าถ่ายไกลๆก็ เนี่ยค่ะก็จะตัวจิ๋วๆประมาณนี้ แต่พอซูมแล้วโอ้น่ากลัวอยู่นะพี่
แต่ฟังไปฟังมาน้องเคแมนเสียงเหมือนแมวเลยนะ
ใครนะคะถ้ามีเวลานะก็อยากจะให้มาลองดูกันนะคะที่นี่มีน้องสัตว์ต่างๆมากมายเลยนะคะก็ลองดูที่สวนสัตว์ขนาดเล็กได้ที่นี่เลยนะคะที่สวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉานค่ะ
อ๋อก็ไม่มีแล้วก็ ก็เป็นสวนสัตว์ที่เปิดสาธารณะอยู่แล้วนะครับ อยากมาเที่ยวก็มาพาเด็กๆมาก็โอเค
ขอฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่อง KiGGKoGG กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ จุ๊บจุ๊บ